คุณว่าความกตัญญูคืออะไร คือการซื้อของกินดีๆให้กับพ่อแม่
พ่อสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ ผมซื้อเป็ดเจ้าดังมาฝากครับอ่ะพ่อผลไม้ อย่าลืมกินผลไม้ที่ผมซื้อมานะของดีๆทั้งนั้น
หรือว่าซื้อของแพงๆให้เขาใช้
ชัดกว่าเดิมเยอะเลยเนาะ
ผมว่าบางที พวกเราอาจเข้าใจคำคำนี้ผิดมาตลอด
ฮัลโหลแม่ มีอะไรเปล่า
กลับมากินข้าวด้วยกันไหมลูก
ฮะ โทรมาแค่ชวนกินข้าวนี่นะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านเสด็จไปหาสมเด็จย่า อาทิตย์ละห้าวัน เพื่อไปทานข้าวกับแม่ ไปทำให้แม่ชุ่มชื่นหัวใจ ในขณะที่เรามักพูดกันเสมอว่า ไม่มีเวลา
ตั้มไม่กินข้าวอ่ะลูก
ไม่กินครับ
แต่พระองค์ท่านที่ทรงงานหนักกว่าเราไม่รู้กี่ร้อยกี่พันเท่า
ข้าวเช้าก่อนละตั้ม
เอาไม่กินอ่ะแม่รีบ
ทำไมท่านกลับแบ่งเวลาได้
นี่ถ้าไม่กินก็ใส่ตู้เย็นไปนะครับ นี่ถ้าไม่มีอะไรแค่นี้แล้วแม่
เรื่องราวของพระองค์ท่านสอนให้ผมได้รู้ว่า
นี่พ่อกับแม่ยังไม่ได้กินเลยครับ
ความกตัญญู
กินเลยสิลูก
คือรักแรกและรักแท้ที่ทำให้เรารับรู้ถึงทุกข์ สุขของบุพการี เสียสละเวลาเพื่อความสุขของท่านเหมือนพระผู้เป็นต้นแบบความกตัญญูที่ยิ่งใหญ่ของชาวไทย